สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม K โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอลเบเนีย เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอังกฤษ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา เที่ยงคืนตรง ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม Air Albania Stadium
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอลเบเนีย ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ห้า นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตู เสีย สาม ประตู วันนี้แอลเบเนียภายใต้การคุมทีมของซินวินโย ผลงานช่วงหลังยอดเยี่ยมมาก ทั้งในบ้านและนอกบ้าน เกมรุกแม้จะไม่ได้ถล่มประตูเยอะ แต่มีความเฉียบคมและเล่นอย่างมีวินัย ส่วนสภาพความพร้อม ทีมถือว่าสมบูรณ์ ไม่มีปัญหาบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม แนวรุกยังมี อาร์มันโด โบรยา เรมานาย และอาเบอร์โฮซาเป็นตัวทีเด็ด ส่วนแดนกลาง คริสยานอาสยานี จะคอยคุมจังหวะ เกมนี้แม้ต้องเจอทีมแกร่งอย่างอังกฤษ แต่ด้วยฟอร์มที่กำลังมั่นใจ เชื่อว่าเจ้าบ้านจะสู้ได้อย่างเหนียวแน่น และระวังตัวมากเป็นพิเศษ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอังกฤษกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ห้า นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเจ็ด ประตู เสีย ศูนย์ ประตู วันนี้อังกฤษ ภายใต้การทำทีมของโทมัส ทูเคิลยังคงอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง เกมรับแข็งแกร่งมากจนยังไม่เสียประตูเลยตลอด ห้า เกมหลังสุด ขณะที่แนวรุกก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม การสร้างสรรค์เกมจากแนวรุกทั้งซาก้า เบลลิงแฮม และเอเซ่ ถือว่าไหลลื่นและดุดัน ส่วนแฮร์รี่เคนยังคงเป็นตัวความหวังสูงสุดในแดนหน้า สภาพทีมวันนี้ สมบูรณ์ ไม่มีตัวหลักบาดเจ็บหรือแบนครบทุกตำแหน่ง เชื่อว่าจะมาเปิดเกมบุกใส่เจ้าถิ่นอย่างเต็มรูปแบบ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอลเบเนียจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย โทมัส ตราโคชา เอลเซอิด ไฮไซ บราวจิมชิตตี้ อาลิน อาเยติ มาริโอ มิตตาย ยูเลียน เชฮู คริสยาน อัสยานี กาซิม ลาชี อามันโด โบรยา เรมานาย และอาเบอร์โฮซา อังกฤษจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย จอร์แดน พิกฟอร์ด รีส เจมส์ จอห์น สโตนส์ เอสรี คอนซา นิโก โอเลรี เอเลียต แอนเดอร์สัน ดีแคลน ไรซ์ บูกาโย ซากา จูด เบลลิงแฮม เอเบเรชี เอเซ่ และแฮร์รี่ เคน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านแอลเบเนีย ชนะ ศูนย์ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ห้า นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ศูนย์ ประตู เสีย เก้า ประตู เจ้าถิ่นแอลเบเนีย แม้ฟอร์มช่วงหลังจะยอดเยี่ยมและมั่นใจ แต่ศักยภาพและคุณภาพนักเตะยังถือว่าเป็นรองทีมเยือนอยู่มาก โดยเฉพาะเมื่อเจอทีมใหญ่ มักเล่นเกมรุกได้ไม่ถนัด และต้องตั้งรับเป็นส่วนใหญ่ ส่วนทีมเยือนอังกฤษ ชุดนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ลงตัวทุกแผนก ทั้งเกมรุกและเกมรับ นิ่งและสม่ำเสมอมาก การเข้าทำรวดเร็วและมีความหลากหลาย เชื่อว่าอังกฤษจะครองบอลและควบคุมเกมได้ตลอดทั้งแมตช์ เปอร์เซ็นต์ที่แอลเบเนียจะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่อังกฤษจะชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า อังกฤษบุกมาชนะแอลเบเนีย ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม F โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอาร์เมเนีย คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สาม ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม อาวิวาสเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโปรตุเกสความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้โปรตุเกสแม้จะสะดุดใน สอง นัดหลังสุด แต่คุณภาพทีมยังคงเหนือกว่าชัดเจน การขาดคริสเตียโนโรนัลโดเนื่องจากติดโทษแบนส่งผลต่อความเฉียบคมในกรอบเขตโทษ แต่ยังมีตัวเลือกคุณภาพอย่างกอนซาโล รามอส แบร์นาโด ซินวา และลาฟาเอล เลอาที่พร้อมขึ้นมาทดแทน ความแข็งแกร่งในแดนกลางยังคงฝากไว้กับบรูโน่ แฟร์นันเดส ที่พ้นโทษพร้อมกลับมาคุมเกมอย่างเต็มรูปแบบ เกมนี้เล่นในบ้านและต้องการเรียกความมั่นใจ เชื่อว่าโปรตุเกสจะเดินหน้าบุกตั้งแต่เริ่มเกม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอาร์เมเนียกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สี่ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สาม ประตู เสีย สิบ ประตู วันนี้อาร์เมเนียสถานการณ์ในรายการนี้ตกรอบไปแล้ว ทำให้เล่นแบบไม่มีแรงกดดัน แต่ปัญหาคือคุณภาพทีมโดยรวมเป็นรองมาก ทั้งเกมรุกและเกมรับยังขาดความแน่นอน ตัวรุกหลายรายบาดเจ็บรวมถึงทิกราน บาเซกบายานที่ติดโทษแบน ทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกลดลงพอสมควร แม้จะพยายามตั้งรับลึกเพื่อรอจังหวะสวนกลับ แต่การเยือนโปรตุเกสที่แข็งแกร่งในบ้าน ถือเป็นงานหนักมาก มองว่าทีมเยือนจะเล่นแบบประคองเกม ไม่เปิดหน้าแลกมากนัก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โปรตุเกสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย ดิโอโก คอสตา เนลสัน เซเมโด กอนซาโล อิกนาซิโอ รูเบน ดีอาส ดิเอโก ดาลอต จาวเนเวส วิตินฮา แบร์นาโด ซินวา ราฟาเอล เลอา กอนซาโล รามอส อาร์เมเนียจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย เฮนรี อาวาเกียน เอริก ปิโลยัน มาเคอร์ชาน เซอร์เก้ มุรายัน นาเอีย ติกนิสยาน คาโม ฮอปฮานิสยาน คาเรน มุรายัน เอดูอาสเปียสยาน อาตูเซโรเบียน แกรนรีอัลออนลานอส เซียไลซาโกยัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า ห้า นัด โดย ห้า นัดหลังสุด คือเจ้าบ้านโปรตุเกสชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สาม ประตู เจ้าถิ่นโปรตุเกสแม้ฟอร์มหลังเริ่มมีสะดุด แต่ภาพรวมยังคงเหนือกว่าอย่างชัดเจน เกมรุกมีความหลากหลาย และเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมาก
ขณะที่ทีมเยือนอาร์เมเนียฟอร์มช่วงหลังดรอปอย่างหนัก เกมรับเสียประตูง่าย และมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย มองรวมแล้วโปรตุเกสมีคุณภาพทีมที่เหนือกว่าแบบชัดเจน และมีแรงจูงใจสูงในการกลับมาคว้าชัย เกมนี้เชื่อว่าโปรตุเกสจะครองเกมบุกอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสยิงขาดค่อนข้างสูง เปอร์เซ็นต์ที่โปรตุเกสจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เมเนียจะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโปรตุเกสเปิดบ้าน ชนะอาร์เมเนียไปด้วยประตู สาม ประตูต่อศูนย์
เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม ไอ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง อิตาลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่าง นอร์เวย์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอ จูเซปเป้ เมออาซา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอิตาลี ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ห้า นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบแปด ประตู เสีย ห้า ประตู วันนี้อิตาลี ภายใต้การคุมทีมของเจเนโร กัตตูโซ ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เก็บชัยชนะติดต่อกันถึง ห้า นัด จุดเด่นของพวกเขาคือ เกมรับที่มีวินัยและเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลาย แม้จะขาดผู้เล่นอย่างมอยเซคีน และนิโคโลคัมบิกี้ที่บาดเจ็บ แต่ข่าวดีคือ จะได้นิโคโลบาเลรากลับมาลงสนามหลังพ้นโทษแบน ทำให้แดนกลางแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เกมนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมเน้นการครองบอลและต่อเกมจากแดนกลางเป็นหลัก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนนอร์เวย์กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ยี่สิบสอง ประตู เสีย สาม ประตู วันนี้นอร์เวย์ภายใต้การทำทีมของกุนซือ ซาเล่โซบัคเคน ยังคงโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เกมรุกดุดัน ยิงรวม ยี่สิบสอง ประตูจาก ห้า นัดหลังสุด แม้จะขาดมาตินโอดิกาที่บาดเจ็บ แต่ยังได้กำลังสำคัญอย่าง เออร์ลิงฮาแลนด์ และอเล็กซานเดอร์ซอลอตลงล่าตะข่าย พร้อมด้วยแนวรุกริมเส้นอย่าง ออสการ์บอบ ที่กำลังฟอร์มดี ถือว่าศักยภาพโดยรวมยังแข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับเจ้าบ้านได้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อิตาลีจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย จาลูจิ ดอนนารุมา โจวานนี่ ดิโลเรนโซ จาลูก้า มันชินี อเลสซานโด ปาสโตนี เฟเดริโก ดีมาโก นิโคโล บาเลล่า มานูเอล โลคาเตลลี ไบอัน ทิสตันเต้ มาเตโอ โปลิตาโน มาเตโอ เลเตกิ จาโคโม ลาสปาโดลี นอร์เวย์จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีมโดย เออร์ยาน นีแลน ยูเลียน ไรเออร์สัน คริสโตเฟอร์ อาเยอร์ ทอบิยอน เฮเกม เฟเดริก อังเด บิยอนแกน ออสการ์ บ๊อบ แพทริก เบิร์ก ซานเดอร์ แบเก้ อันโตนิโอ นูซา อเล็กซานเดอร์ ซอลอต เออร์ลิง ฮาแลนด์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า ห้า นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านอิตาลี ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตู เสีย หก ประตู อิตาลีแม้จะเล่นในบ้าน และฟอร์มล่าสุดยอดเยี่ยม แต่ต้องยอมรับว่าคู่แข่งอย่างนอร์เวย์อยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม เกมรุกดุดัน ยิงประตูต่อเนื่องเกือบทุกนัด และเล่นกันอย่างมั่นใจ ส่วนอิตาลีแม้เกมรับดี แต่การเจอกับแนวรุก ที่มีฮาแลนด์และซอลอตถือเป็นบททดสอบหนัก มองว่าทั้งสองทีมมีศักยภาพใกล้เคียงกัน เกมนี้น่าจะออกมาสูสี มีโอกาสที่ผลการแข่งขันจะจบแบบแบ่งแต้ม เปอร์เซ็นต์ที่อิตาลีจะชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่นอร์เวย์จะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า อิตาลีเปิดบ้านเสมอนอร์เวย์ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ สอง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ